แล้วนี่ต้องมาหมักดินนะครับแล้วราดน้ำทิ้งไว้นะครับ สักเดือนหนึ่งนะครับ เอ่อเพื่อว่าให้ไอซีเมนต์คายออกให้หมดนะครับ ไม่งั้น เราต้นไม้บอนไซเราลงไปมันจะตายนะครับ โอเค นี่สวยไหม สวยไหมเฮ้ย ไอ้ยา วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเออ นี่นะครับเออรอเขาแห้งครับ โอเคทำกระถางบอนไซกันนะครับ อันนี้ฝาพัดลมนะครับ เนี่ย <laughs> เออ วันนี้จะมาลองทำกันดู เออแล้วก็จะมีนี่นะครับ ตะข่ายนะครับไว้ใส่เออ เออแล้วจุกก้นกระถางนี่นะครับ โอเค ก็ได้มาแล้วนะครับ แกะมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้ได้ครับ ใช้ได้ นะครับเอ่อมีขาด้วยนะครับทำขาไว้ละ เออ สวยครับสวย นี่นะครับเอ่อผมจะใช้แบบอย่างนี้นะครับไอไอไอที่แบบมันนะครับ ฝาพัดลมเสร็จแล้วจะมีไอตัวนี้นะครับ ฝาที่เรารูเท่ากับรูที่ระบายน้ำที่เราต้องการนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย นะครับ เนี่ย อ่าแล้วก็ ยึดยึดข้างล่างด้วยนะครับนี่ยึดข้างล่างเป็นแกนแบบนี้ เพื่อให้เขาสามารถหมุนได้นะครับ แล้วก็จะเอาไอตัวรูดตัวเนี้ยครับ รูดตัวเนี้ยนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยนะครับอ่าเป็นแบบที่ไว้ใช้รูดนะครับ เราก็จะใส่เข้าไปกำหนดความหนาของปูนได้ด้วยนะครับ คือตัวนี้ตัวนี้นะครับกำหนดความหนาของปูน ไอเดือยเล็ก ๆ เนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย เราก็จะใส่ไปนะครับ นี่ เราก็จะใส่ไป เนี่ยนะครับนี่ความหนาเขาก็จะพอดี เนี่ยนะครับ เราก็กำหนดความหนาได้นะครับ แล้วก็ตามวิธีที่บอกนะครับโอเคนี่นะครับ ผมผสมแกลบนะครับนี่ครับ แล้วก็เอามา เนี่ยครับ ขึ้นพิมพ์แบบนี้นะครับ มันจะต้องมี อันนี้เป็นกระถางบอนไซนะครับ มันจะต้องมีตัวนี้ด้วยนะครับ คอยเช็คความหนานะครับ เดี๋ยวไว้รูดนะครับ เอ่อ นี่นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ไอตัวเขาเรียกตัวรูดนะครับ ตัวรูด รูดปูนนะครับไอ หน้าตาเป็นแบบนี้ เนี่ยนะครับอ่าใส่เข้าไป อันนี้ทำเองนะครับทำเองเห็นไหมครับ เห็นไหม เออ อันนี้เรารองพื้นด้วยด้วยปูน ผสมแกลบก่อนนะครับ อ่าอ่าเราจะรองไว้เป็นชั้นแรกก่อนรอเขาแห้งเซ็ตตัวดีแล้วถึงจะใส่ปูนอ่ากับกับปูนทรายหยาบนะครับ อ่าตามที่บอกครับหนึ่งต่อสองนะครับ คือปูนทรายหยาบหนึ่งปูน สองนะครับเอ่ออันนี้ผสมแกลบครับก็ก็ก็สองส่วนครับ ปูนสองส่วนแกลบหนึ่งส่วนนะครับ เดี๋ยวไม่มาดูกัน